ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญพระปิดตา หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง จังหวัดนครปฐม จะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2487 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นองค์พระมีมือปิดที่ใบหน้า หมายถึง ปิดปาก ปิดตา ปิดจมูก มีมืออีกคู่หนึ่งปิดที่หูทั้งสองข้าง และมืออีกคู่หนึ่งโยงปิดที่ทวารหนัก โดยรอบองค์พระเป็นอักขระเลขยันต์ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันต์8 ข้างล่างมีตัวเลข 2487 หมายถึงปีพ.ศ.ที่จัดสร้าง หลวงพ่อน้อย คันธโชโต วัดศรีษะทอง จังหวัดนครปฐม มีนามเดิมว่า น้อย นาวารัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2435 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำ ปีมะโรง ที่ตำบลศรีษะทอง ครั้นเมื่อท่านอายุได้ 21 ปี เป็นนิมิตหมายที่ดีในวันพฤหัสบดีขึ้น 12 ค่ำ ปีฉลู ตรงกับวันที่ 14 เมษายน ปีพุทธศักราช 2456 ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ในบวรพระพุทธศาสนา ด้วยความศรัทธาอันแน่วแน่ที่มีอยู่เป็นนิสัย โดยมีพระอธิการยิ้วเจ้าวาดวัดแคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเกิดวัดงิ้วลายเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระภิกษุมนวัดกลางคูเวียงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าคันธโชโต หลวงพ่อน้อยท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดแคอยู่ระยะหนึ่ง จึงย้ายมาจำพรรษาที่วัดศรีษะทอง ในระยะนั้นหลวงพ่อลีเป็นเจ้าอาวาสอยู่ และท่านได้ศึกษาวิชาการต่างๆที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อไตเป็นเจ้าวาดวัดศรีษะทอง เช่นวิชาการสร้างวัวธนูและราหูอมจันทร์เป็นต้น เมื่อหลวงพ่อน้อยได้มีพรรษาที่สูงขึ้น พอดีกับพระอธิการช้อยซึ่งเป็นเจ้าวาดได้ลาสิกขาไป บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจึงได้นิมนต์หลวงพ่อน้อยขึ้นเป็นเจ้าวาด ท่านได้ปฏิบัติตนตามสมควรให้สมกับเจตนาของญาติโยมและพัฒนาวัดจนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ต่อมาได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลปกครองวัดในเขตอำเภอของท่านเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนท่านมรณภาพ ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยนั้น แต่ละรุ่นแต่ละอย่างซึ่งมีราคาและเป็นที่นิยมแสวงหาของนักสะสมพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นราหูอมจันทร์กะลาตาเดียวหรือวัวธนูก็ตาม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่